สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ น้ำนมถั่วเหลืองผสมข้าวโพดตรา BSC คอนซอย ช่วงอร่อยรอบโลก ชิมสุดยอดโอเด้งมาเก๊าห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่มาเก๊ากับเซนาโดสแควร์ที่รวบรวมอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยๆมากมาย เช่นโอเด้งมาเก๊าและต้มเครื่องในวัวที่เสิร์ฟพร้อมความอร่อยให้นักท่องเที่ยวและวัยรุ่นท้องถิ่น
นี่ไงโอเด้ง
โอ้นี่แหละโอเด้งก็มีหลายร้าน
แต่ว่าญี่ปุ่นเขาไม่ใส่ไข่ใช่ไหมจะเป็นชาบูแต่ว่าที่เรียกโอเด้งเพราะว่ามีพวกลูกชิ้นเสียบเสียบแล้วเรามาเลือกเอาใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็ไปต้มแล้วจะราดน้ำกะหรี่ก็ได้ชิ้น
เราจะเลือกสักร้านหนึ่งเป็นร้านที่เป็นต้นฉบับ original เลยนี่ไงใช่ไหม
อ๋อต้นฉบับ
นี่เราเอาร้านนี้ได้ไหม
แน่แน
เฒ่าแก่สวัส่ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เท่าแก่ สวัสดี
เอาร้านนี้คุณผู้ชมที่เลือกร้านนี้เพราะว่าเป็นร้านต้นฉบับเก่าแก่ถึงจะเป็นร้านเล็กๆนะครับรสชาติยอดเยี่ยมทีเดียวนะฮะเรามีหลายอย่างทีเดียววางอันดับแรกคือเป็นผักไล่มาก็เป็นพวกลูกชิ้นบางๆนะครับลูกชิ้นบะหมี่มีหลายเส้นเลยนะครับฟองเต้าหู้
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมวิธีรับประทานก็ไม่มีอะไรยุ่งเท่านี้เราก็คีบใส่คีบใส่คีบใส่ นี่คุณผู้ชมเขาก็จะมีราคาเขียนไว้นะครับว่าไม้ละเท่าไหร่อะไรยังไงมีเขียนราคาไว้นะครับแล้วก็มีขนาดไซส์ของเจ้าถ้วย อ๋อนี่ก็ราดน้ำ
โอ้
แกงกะหรี่ข้นๆลงไปนะครับ
โอ้
ราดสองน้ำ
อันนั้นพริก
เอานั้นพริก
No beef
อันนี้ไม่มีออกมาเป็นแบบนี้นี่เลย
thank you นี่ฮะที่ผมเลือกอะพี่เอ๋ จับยัดจับยัดฮะจะลองทานให้ท่านผู้ชมละ
ครับ เชิญเลยครับ
Thank you very much. This one have the beef. The beef together. Yes. So many things. <laughs> Thank you.
คุณผู้ชมลูกชิ้นทั้งหมดที่ผมเลือกใส่ไปในนี้แล้วก็มีใส่เจ้าเนื้อนะฮะเนื้อตุ๋นทั้งหมดเลย
ปนกันลงไปเลย
อะไรทั้งหมดเลยอยู่ในนี้หมดเลยกระบวนการทานก็คือจิ้มทานไปเรื่อยๆจิ้มทานไปเรื่อยๆเดี๋ยวขออนุญาตลองเจ้าเนื้อตุ๋นพวกนี้ก่อนนะครับอยู่ด้านบนเนี่ย
ดูน่าทานมาก
นี่มีพริกด้วยนะครับแดงๆ
This is the stomach inside the 牛肚. How to say
นี่
อันนี้ผ้า
牛肚？
กระเพาะผ้าคีริ้ว
คีริ้ว ผ้าคีริ้วผ้าคีริ้ว ครับผ้าคีริ้ว เมื่อกี้ผมอยากจะบอกว่าลูกชิ้นนี่ทีเด็ดมากเลย เขาไม่ใช่แค่ลูกชิ้นปลาแบบบ้านเรานะ พอเรากัดไปแตกเนี่ยนะ
ครับ
ข้างในมีไข่ปลาแซลมอนอยู่ด้วย
เหรออ๋อนี่ลูกชิ้นไข่ปลานั่นเอง
เนี่ย
แต่สำหรับคนทานเครื่องในเนื้อนะครับจะบอกว่าเขามีกลิ่นยาจีนอะไรเรียบร้อยแล้วก็ราดเจ้าน้ำเหมือนกับแกงกะหรี่แล้วก็ราดพริกลงไปอีกมันถูกใจคนไทยแบบเราอะฮะมันเผ็ดมันหอมมันร้อนมันนุ่มโอ้โหอร่อย
มันถูกใจเลย ไม่ น้ำซอสก็เนี่ยมันพอดีเลยมันมีเค็มมันมีแล้วพอใส่พริกลงไปทุกอย่างเนี่ยไอ้พวกนี้มันจืดๆนะพวกนี้มันอร่อยมากๆเลย
อร่อย อร่อยสำหรับคนชอบรับประทานอาหารร้อนๆนะฮะตื่นมาเช้าๆยังไม่ได้ทานอะไรคุณผู้ชมไม่ได้ทานอาหารที่โรงแรมมาเดินเล่นเนี่ยแวะเลยร้านเนี่ย ขายมา20 กว่าปีที่ขายมา20 กว่าปีได้ผมว่าเขาเก่งเรื่องทำเครื่องใน
ใช่
ทำน้ำซุป
ใช่
น้ำราดแล้วก็พริกอร่อยมากสำหรับคนทานเครื่องในผมบอกเลยคุณผู้ชมต้องลอง
อร่อยจริงๆ
นะฮะ ทานวัวทานเนื้อวัวนะฮะต้องลองว่าที่นี่เป็น ร้านหนึ่งในมาเก๊าที่ทำเครื่องในตุ๋นได้อร่อยที่สุดนะฮะในสตรีทฟู้ดแถวนี้ต้องบอกอย่างนี้
เขาชื่อว่าร้านกำหวา
กำว่ะกำว่ะ
ร้านกำหวา
กำว่ะร้าน
อร่อยที่สุด
ที่สุดคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดการทำสปาเกตตี้ปูอ่อง